อี เอ Movie ว้าว ปลื้มตอนประหารดิว กำลังเตรียมฉาก สร้างตัวละคร สร้างองค์ประกอบ เสร็จสิ้น ทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง จิตใจตรงเตง กางเกงปลื้มใหญ่ จิตใจปลื้มห้อย แควก เอาไปบอกปลื้มดีกว่า จริงเหรอ จริงครับ เตรียมเครื่องประหาร อย่าทำผมเลย ไม่ได้จะมาว่าข้าต้องตาย ติด วี เอือกเอือกวี เอาไปฝัง บริบูรณ์